สวัสดีครับผมซาครับ Set by Sar ครับผม ก็สำหรับสินค้าของ Auto Lift Tech นะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้าน Set by Sar รวมทั้ง service แล้วก็บริการต่างๆด้วยนะครับ หลายอย่างเลย สาย automatic ครับเรียนเชิญที่นี่ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
Nothing but this black box as disguise. Tell me, is it worth it? Nothing's true, you're on your own. Tell me, is it worth it? Turning dreams to stone.
เป็นใครครับพี่
ผมบีไบเบิลนะครับ ในที่รู้จักกันก็คือบีไบเบิลนี่แหละ ก็แอดมินเพจร้านเซตเบซาแล้วก็ทำงานที่ร้านเซตเบซาด้วยครับ
เซตไบซามีอะไรบ้างครับ
เซตเบซาก็จะมีทั้ง service แล้วก็ซ่อมบำรุงทั่วไปแล้วก็แต่งตกแต่งความสวยงาม แล้วก็มีอุปกรณ์ service ลูกค้าทั่วไปอะครับรถออโต้ทุกรุ่น แล้วก็จะมีพวกร้านล้างรถอะไรประมาณนี้อะฮะก็จะมีครบทุกอย่าง มาที่เดียวจบ
ที่ร้านเซตไบซาเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้ายี่ห้อไหนบ้างครับ
หลักๆเลยก็หลายยี่ห้อครับ ตอนนี้ก็มีสินค้าที่เข้ามาใหม่ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากทาง Auto Lift Tech ก็จะเป็นตัววัดลมยางดิจิตอลที่ใช้กับมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ที่มีอยู่ก็จะตอนนี้คือตัวแทนล่าสุดที่มีเข้ามาขายในร้านเรา
สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ก็ทางเพจร้านนะครับ Facebook ร้านนะครับร้านเซตไบซาหรือว่ามาที่ร้านก็ได้ครับ ร้านอยู่ที่ตั้งนะฮะก็โชคชัย4ระหว่างซอย 4442อยู่ติดถนนครับหาง่ายก็คือมาทางเข้าทางลาดพร้าว53ก็วิ่งตรงเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ร้านจะอยู่ขวามือหาง่าย ก็จะมีรถออโต้จอดกันเยอะๆครับ
สามารถสั่งซื้อสินค้าของร้านได้ทางไหนบ้างครับ
สินค้าเราสามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าเพจเลยครับ inbox มาทางหน้าเพจร้าน หรือว่ามาที่ร้านโดยตรงก็ได้ครับ มีคำแนะนำทุกอย่างให้ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจแล้วเวลา มาใช้บริการเราตลอดนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดยังไงก็รับฟังตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ